بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับวันนี้เรากลับมาพบในช่วงอยู่ดีมีสุขเราจะมีความสุขได้เราจะอยู่ดีได้ก็ต่อเมื่อ เรานั้น อยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เรามีสุข ดังนั้นศาสนาอิสลาม นะ แปลว่าศาสนาแห่งความสันติ และถ้าเราอยู่อย่างสันติแน่นอนเรามีความสุขอย่างแน่นอน และจะอยู่ยังไงให้มีความสุขพี่น้องในวันนี้เราก็ต้องมาดูว่า เราอ่านเราศึกษาเราท่องจำ นำอัลกุรอานมาปฏิบัติกันบ้างไหม หรือวันนี้เราอ่านเราศึกษาท่องจำหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันบ้างหรือยัง หรือวันนี้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นเรื่องคำสั่งของอัลลอฮ์กำหนด ไว้เรื่องนั้นนี้ว่าอย่างไรบ้างเราศึกษาศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กันบ้างหรือเปล่า หลายคนนะครับพี่น้อง มีคำถาม ถามว่าไงครับและเราจะเรียนศาสนากันไปเพื่ออะไร พี่น้องครับ นี่ไงล่ะ เพราะชีวิตเราก็จึงไม่มีความสุขชีวิตเราจึงยุ่งอยู่ตลอดเวลาชีวิตของเราจึงมีแต่ความวุ่นวายเพราะ เพราะเรา ไม่เอาศาสนา มาใช้เราไม่เรียนรู้ศาสนาเมื่อเราไม่เรียนรู้ถามว่าลำบากไหมที่จะติดตัดสินใจอะไรจะปฏิบัติอะไรลำบากอันเนื่องรู้จักว่าเรานั้นไม่รู้ ถ้าหากว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เรารู้แล้วเราก็รู้สึกโอ้ยนี่มันง่ายมันสบายนะแต่ถ้าหากว่าสิ่งนั้นเราไม่รู้ล่ะ มันก็จะเป็นเรื่องยาก ดังนั้นท่านอิหม่ามอัลซาฮีได้บอกว่ามนุษย์ในความหมายของเราคือผู้ที่มีความรู้ ส่วนอื่นนอกจากพวกเขาถือ ไม่ไม่มีอะไรเลย นั่นคือ สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาเชคอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวนะครับว่ามนุษยชาติมีความจำเป็นต่อวิชาความรู้ ทางด้านศาสนาอย่างมากมาย มากกว่าที่พวกเขานั้นจะต้องการอาหารและเครื่องดื่มเสียอีก ความรู้น่ะเป็นสิ่งที่ต้องการมากกว่าอาหารและเครื่องดื่ม และยุคซะลัฟเขาได้กล่าวว่ายังไงครับคอยรุลมาวาฮิบอัลอักลุ ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดนั่นก็คือสติปัญญา วะชะรุลมาซออิบอัลญะฮลุ และภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือความโง่เขลา เพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะสิ่งเหล่านี้จะนำพาเราไปสู่ความทุกข์เนื่องด้วยจากว่าเรานั้นไม่รู้ เอ๊ะเขาจะปฏิบัติกันยังไงนะ นะ วันอะไรนะวัน อีดเขาจะมีสุนนะปฏิบัติอะไรกันนะเฮ้ยต้องให้โต๊ะครูมาสอนต้องบอกอะไร เพราะเราไม่รู้ไงถ้าเรารู้อัลลอฮ์หนึ่งนะ ปฏิบัติเนี่ยตอนเช้ากล่าวนะตาตาตักบีรตัลบีตักบีรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรแล้วก็นะ ทำนะสุนนะต่างๆท่านนบีอาบน้ำนะใส่น้ำหอมอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ทำตามสุนนะท่านนบีถามว่าลำบากไหมไม่ลำบากมีความสุขไหมมีความสุขสุนนะนบีถามว่าใครทำแล้วไม่มีความสุขทำแล้วมีความสุขทั้งร่างกายมีความสุขทั้งด้านจิตใจ เพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากว่าเราจะไปได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นนะครับการที่เรามีวิชาความรู้นะฮะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกพวกเรานะอินนามัลอิลมุบิตตะอัลลุมแท้จริงความรู้มันจะได้มาก็เนื่องด้วยจากว่าจะต้องศึกษา จำเป็นที่จะต้องศึกษานะฮะ การที่เราจะต้องศึกษาการที่เราจะต้องเรียนรู้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องครับ วันนี้หลายคนได้ ประกาศว่าอัลกุรอานเป็นธรรมนูญของฉันกุรอานเป็นแนวทางของฉัน นะหะดีษนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะ เป็นแบบฉบับให้กับฉันอัลลอฮ์แต่เราไม่เคยที่จะ อ่านเราไม่เคยที่จะเรียนรู้เราไม่เคยที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้ศึกษาศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะอะไรครับ เพราะการเรียนรู้นะถือว่าเป็นสิ่งที่ยกระดับตัวของเราสูงขึ้นให้สูงขึ้นเพราะเรามีความรู้ปุ๊บเนี่ยนะ เราจะปฏิบัติอะไรเราก็มีความสบายใจเราจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันเอออันนี้ถูกนะปฏิบัติได้อันนี้ผิดนะปฏิบัติได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกกับพวกเราและถามว่ากุลฮัลยัสตาวิลลดีนยะอ์ละมูน วัลลดีนลายะอ์ละมูน จะเท่ากันไหม คนที่ มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้ จะเท่ากันหรือเปล่า อินนามายะตะซักกะรุอุลุลอัลบาบ แท้จริงบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้นที่จะใคร่ครวญว่า คนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้นั้นนะมันแตกต่างกันไหมมันจะเท่ากันไหม ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่ายัรฟะอุลลอฮุลลซีนะอามานูมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรอญาต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกย่องเทิดทูนแก่บรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเจ้าและบรรดาผู้ได้รับความรู้ หลายดารจาตหลายระดับขั้นอัลลอฮฺจะยกให้เขา นะสูงขึ้น ในฐานะของมนุษย์จะได้ระดับท่านไหนช่างแต่เราอยากได้ในสถานะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือสิ่งที่ เราปรารถนาเพราะทำให้เรามีความสุข เมื่อเรารู้หลักการเราปฏิบัติถูกเมื่อเรารู้หลักการเรารู้ข้อห้ามเป็นยังไงวัลลอฮุบิมาตะอ์มะลูนะคอบีรแท้จริงอัลลอฮ์ผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเจ้านั้น ได้กระทำดังนั้นพี่น้องครับคนที่มีความรู้ จะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต พอสิ่งดีๆเราได้ประสบกับเราถามว่าคนคนนั้นมีความสุขไหมมีความสุขฮะนั่นไงล่ะ ในเมื่อเราจะให้มีความสุขเราต้องศึกษาศาสนาของอัลลอฮ์เราจะให้มีความสุขอยู่อย่างดีเราก็ต้องอยู่แบบ คนที่รู้เรื่องในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะบอกกับพวกเรานะครับว่ามัยยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรันยูฟักิฮุฟิดดีนใครที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรารถนาที่จะให้เขาได้ดีเนี่ยอัลลอฮ์ละใครเหรอ นะถามว่าพี่น้องว่าใครบ้างที่ไม่ปรารถนาไม่อะไรฮะไม่ต้องการได้ดี ทุกคนอยากได้ดีหมด นะทุกคนอยากได้ดีหมดแต่ถามว่า ใครล่ะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาดียูฟักิฮุฟิดดีนคนคนนั้นอัลลอฮ์จะให้เขาเข้าใจถ่องแท้ในเรื่องศาสนา ดีไหม ใครที่จะได้ดีคนนั้นอัลลอฮ์จะให้เข้าใจศาสนา และถามว่าถ้าเราไม่ศึกษาแล้วจะเข้าใจไหมมันก็ไม่เข้าใจ นะถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจ ในเรื่อง ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เราจะมีความสุขได้นะขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ให้เรานั้นได้เข้าใจศาสนาเราจะเข้าใจศาสนาได้ก็ต่อเมื่อเราไปศึกษา ดังนั้นการศึกษาหาวิชาความรู้มันจึงเป็นอะไรครับ เส้นทางนะครับที่จะนำเรานั้นไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีได้ยืนยันไว้อย่างนี้มันซะละกะตอรีกัน ยะตลุบุฟีฮิอิลมัน ใครก็ตามที่เสาะแสวงหาเพื่อให้ได้รับความรู้ ซะละกัลลอฮุบิฮิตอรีกอนมินตุรุกินมินตุรุกิลญันนะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะนำเขาไปสู่ไหน ไปสู่หนทางของสวนสวรรค์ ฟะอินนัลมะลาอิกะตะลาตะฎออุอาจนิฮะตะฮา ริฎอนลิตอลิบิลอิลม์ และแน่นอนนะครับบรรดามาลาอิกะห์นั้นจะกางปีกออกเพื่อแสดงความยินดีปรีดาต่อผู้ที่แสวงหาความรู้อัลลอฮ์ เรื่องยิ่งใหญ่สองประการยิ่งใหญ่มาก ถามว่ามนุษย์เนี่ยนะ ถ้าเรียนรู้เรื่องราวศาสนาของอัลลอฮ์ถ้าหาเรื่องราวศาสนาของอัลลอฮ์ชีวิตเขาในดุนยามีความสุขครับ ดุนยานี่มีความสุขบรรดาเหล่าบรรดามาลาอิกะห์จะออบอุ้มและสดุดีจะขอพรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับคนที่ศึกษาหาความรู้ครับ และในวันกิยามะห์บอกว่าที่นบีบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำทางเขาไปสู่เส้นทางที่อยู่ที่เป็นชาวสวรรค์ให้ไปสู่สวนสวรรค์ พี่น้องครับ ถ้าเรายังขึ้นทางไม่ถูกนะฮะ จะไปถึงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไหมไม่มีทาง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราขึ้นถูกทาง นะและมุ่งไปถูกทางแน่นอนครับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปถึงแน่ นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาจำเป็นจะต้องเสาะแสวงหาเพื่อให้ได้มาเพื่อการเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับในเมื่อ ชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ย ยังเป็น บ่าวที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักบ่าวที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงนะโปรดปรานแล้ว แน่นอนครับ เราจะต้องเรียนรู้ว่าอะไรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโปรดปรานเราเมื่ออัลลอฮ์รักเราโปรดปรานเราชีวิตเรามีความสุขอยู่ตลอด ดังนั้นพี่น้องครับ คนที่จะมีความสุขได้ศึกษาหาวิชาความรู้พอศึกษาหาวิชาความรู้นั้นคนคนนั้นจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์พี่น้อง เราถามว่าเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้กับบ่าวคนนั้น คนคนนั้นจิตใจเป็นยังไงครับมีความสุข ไม่ต้องอะไรครับสมมติว่าคนคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเวลาเนี่ยนะคุณอยู่ใน ที่คุกในหลุมในที่กุมขังเนี่ยเมื่อเขาบอกว่าคุณนั้นน่ะจะหมดระยะการกุมขังของคุณวันวันนี้เวลานี้วินาทีเท่านี้ คุณดีใจไหมอัลลอฮ์พี่น้องดีใจครับมีความสุขครับ ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ จึงกล่าวนะครับว่าอินนัลอาลิมะลายัสตัฆฟิรุละฮูมันฟิสสมาวาติวะมันฟิลอัรฎ์ อัลลอฮุอักบัร และสำหรับผู้ที่มีผู้รู้นั่นน่ะ จะมีผู้ที่ ขออภัยโทษให้แก่เขา อัลลอฮ์ จะมีผู้ที่ขออภัยโทษให้แก่เขา ไม่ใช่สิ่งสองสิ่งครับมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์วะมันฟิลอัรฎ์ผู้ที่อยู่บนพื้นพิภพแห่งนี้ ทั้งที่พื้นดินและก็ชั้นฟ้า นะ ทั้งชั้นฟ้านะ จะอะไรครับขอการอภัยโทษให้กับคนที่มีความรู้ วัลฮีตานะฟีเจาฟิลมา แม้กระทั่งฝูงปลา ที่อยู่ในท้องทะเลอัลลอฮ์ รู้จักเราไหมไม่รู้จัก ผู้ที่อยู่บนชั้นฟ้าที่อยู่ ที่ชั้นฟ้าและผู้ที่อยู่แผ่นแผ่นดินเขารู้จักเราไหมไม่รู้จัก แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติให้พวกเขานะขออิสติฆฟาร์ขอการอภัยโทษให้กับบุคคลที่มีความรู้ วะอินนัลฟัฎลอาลิมิ แท้จริงนะครับความประเสริฐของผู้ที่มีความรู้อาเลมนั้น อะลัลอาบิดนะ เหนือบุคคลที่นะเคารพ ภักดีต่ออัลลอฮ์เพียงอย่างเดียว ดีกว่าคนที่ทำอะไรฮะ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวโดยที่ไม่ศึกษา กับฟัฎลิลกอมรไลลาตุลบัร อะลาซาอิรกวาอิกิบ เปรียบเสมือนดวงจันทร์เต็มดวง นะ ที่ มันส่องประกายนะครับจันทร์เต็มดวงที่มันส่องประกาย อาลาซาอิรกวาอิบเหนือบรรดาหมู่ดวงดาวต่างๆอัลลอฮ์ นี่คือความความอะไรฮะ ความยิ่งใหญ่ของการที่เรานั้นเรียนรู้เรื่องราวศาสนาของอัลลอฮ์เมื่อเรารู้จักศาสนาอัลลอฮ์เราจะมีความสุขเพราะเราปฏิบัติอย่างถูกต้อง อีกประการหนึ่งนะครับในการที่เรานั้นจะมีความสุข นั่นก็คือการที่เราเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์จะทำให้เรานั้นเป็นคนสำคัญ ของศาสนา เป็นคนสำคัญยังไงครับ เป็นคนสำคัญนั่นก็คือคนที่สืบทอดมรดกของท่านนบี พ่อท่านนบีได้กล่าวว่าวะอินนัลอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะ แท้จริงบรรดาผู้ที่มีความรู้นั้นน่ะ อุลามะเนี่ยพวกเขาเป็นทายาทของบรรดานบี อัลฮัมดุลิลละห์หลายๆคนพยายามที่ศึกษาพยายามที่เรียนรู้ จงมั่นใจเถอะละครับว่าตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่าท่านนั้นเป็นคนหนึ่งที่เป็นทายาทของท่านนบี ของบรรดานบี วะอินนัลอัมบิยาลัมยูริซู ดีนารันวะลาดิรฮะมา แท้จริงบรรดานบีต่างๆทั้งหลายนั้น จะ ไม่ได้ทิ้งมรดกไว้ให้เป็นเงินดีนาร์หรือว่าเงินดิรฮัม ไม่มี วะยะวาราซุลอิลม ฟามันอัคซะอัคซะบิฮัซซินวาฟิริน แต่ว่านะครับ ได้ทิ้งวิชาความรู้ให้เป็นมรดกดังนั้นผู้ใดที่ครอบครองนะถือมันไว้ครอบครองมันไว้ นะด้วยกับความรู้ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดานบีนั้น นะส่วนที่ดีเลิศนะนะมากมายแล้วเขาเท่ากับเขาว่าได้ครอบครองส่วนที่ดีเลิศมากมายแล้ว ดังนั้นพี่น้องพี่น้องครับการที่เรามีความรู้การที่เรานั้นนะศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อก่อนนั้นเราได้ศึกษาหาวิชาความรู้อาจจะได้ระดับหนึ่งแต่ตอนนี้เรากลับได้รู้เรียนรู้เรื่องราว ที่ นะอยู่ในอัลกุรอานว่าซูเราะห์นี้มีความหมายว่าอย่างนั้นซูเราะห์นี้มีความหมายว่าอย่างนี้ วิชาอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องนะการอาบน้ำนมาที่ถูกต้องเป็นอย่างนั้นนะการนอนที่ถูกต้องต้องอ่านดูอาตอนนี้เราก็มีความรู้ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเรานะครับว่าการที่เรามีความรู้นั้นนะฮะ แล้วมีประโยชน์แน่นอนครับเราเป็นผู้ให้เราย่อมมีความสุขขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนคุณงามความดีให้ชีวิตเราเป็นชีวิตที่มีความสุขอยู่บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างต่อเนื่องและให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะได้โปรดปรานนะให้ความรู้นะที่เป็นประโยชน์แก่เราเถิดนะครับร็อบบิซิดนีอิลมันนาฟิอันนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนคุณงามความดีนะครับวันนี้อยู่ดีมือสุขก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์